รีโวหน้าหล่อผ่อนหกพัน มีไหมมีใครมีไหมโตโยต้ารีโวนะครับ สองจุดสี่ นะครับ J Plus Smart D Smart นะครับปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ล้อแม็กดิสเบรกหน้ายางใหม่นะครับ สอง สามแสน หกหมื่นเก้าพันบาทเอาไป สามหกเก้าจัดให้ นี่ครับตะเข็บข้างเดิมหมด ผ่อน หกพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญานะครับรายได้เกิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปทักสกิดมา เดี๋ยวจัดให้เจ็บๆเลย สวยๆบอกต่อ นะครับล้อแม็ก เซ็นเซอร์หลังสองจุดนะครับรถสวย นี่ดูแคลรี่บงแคลรี่บอยโหแคลรี่บอยใหม่ยังไม่เคยใช้ เนี่ยเขารถรักษาดูดิใหม่ยังไม่เคยใช้อ่ะ โอ้โห ล้อแม็ก พี่เอ๋ยมาเอาเถอะ ไม่เอาก็บ้าแล้วเจ้าประคุณลุนช่อง นี่ครับจะเก็บข้างเดิม นะครับดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายด้วยสีเนี้ย เครื่องยนต์ดีเซลนะ ประหยัดน้ำมันจัดเลย ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเมตร นะครับดูเลขไมล์ได้เลยครับไมล์แสนสอง น็อตหน้าขวาเดิม ซ้ายเดิมครับ ไล่ห้องเครื่องไปช้าๆชัดๆ สามแสนหกหมื่นเก้าพันบาทสามหกเก้าผ่อน หกพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญาบวกลบขึ้นกับเครดิตลูกค้ารายได้เกิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปไม่ดาวไม่ครับสลิปคาร์บอนทักแชทมาสลิปอีเมลทักแชทมาผ่อนบ้านอยู่ทักแชทมาภาระเยอะทักแชทมามีดาวทักแชทมาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ทักแชทมาคันนี้ขายให้ในราคาสามหกเก้ากับโปรโมชั่นสุดพิเศษซ่อมให้ฟรีอีกสองปีสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่สองปีเต็มให้ทุกคันในร้านมีร้อยกว่าคันให้หมด ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้อง รับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมจ้ะซื้อสดไม่เก็บบัตรใครสนใจสะกิดมา แต่ถ้าเกิดใครอยากซื้อ อยากขาย อยากเทิร์นรถเรียนเชิญได้ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกติดกับ บี ที เอส ศรีอุดมหรือจองออนไลน์มาได้ถ้าอยากมาก็ปักหมุดมาเรื่องรถไว้ใจพี่เสืออยากขายอยากเทิร์นปักหมุดมาเรื่องรถไว้ใจพี่เสือเดี๋ยวตีราคาให้แรงๆนะครับ อยากลอง test drive ไหมใครอยากลอง test drive หัวใจขึ้นฟ้ารัวๆไป หัวใจขึ้นฟ้ารัวๆไป โอ้ที่เด็ดเลยที่เด็ดที่ขาดเลย นั่งหน้านั่งหน้า ดีเซลนะคันนี้โอ้โหพี่เอ้ย สุดในรุ่นเบอร์หนึ่งประเทศไทยเกียร์ออโต้ วิทยุใช้ได้หมด
ซึ่งชนิดพันธุ์สัตว์ป่า และพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ที่กำลัง
เอฟ เอ็ม บลูทงบลูทูธครบหมดไป ซื้อไปให้ลูกน้องใช้ซื้อไปใช้เองได้หมด ผ่อน หกพันห้าร้อย ตากล้องคาด belt หน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ให้ตากล้องคาด belt แป๊บหนึ่งล็อกแล้วระหว่างรอตากล้องหัวใจขึ้นฟ้าไปจ้า เอ๊ะ อ๋อประตูปิดไม่หนิดว่ะ ไปลุย โอ้โห ขับโคตรดีเลยคันนี้ รู้เลยเวลาเราขับปุ๊บคันไหนดีไม่ดีเนี่ย โอ้โหแน่น อืม โอ้โหสุดยอดเลยแคปเอาไปทำกินกันเอาไปให้หามาให้แล้วสำหรับคนงบน้อยผ่อน หกพันห้าร้อย ได้แคปปีใหม่ใช้กันยาวๆจะไปติดตู้เองไปทำอะไรเองไปทำอะไรเลย จัดไป หนุ่มห้างสาวโรงงานมาจัดหน่อย อือหือขับดีบอกต่อ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงสามหกเก้าราคาถูกกว่านี้ไม่มีนะพี่ที่อื่นขายสามเก้าเก้าผมขายสามหกเก้าแถมโปรซ่อมฟรีอีกสองปีไม่เอาก็บ้าแล้วรีบหน่อยนะครับมีคันเดียวหมดแล้วหมดเลยแล้วจะหาว่าพี่เสือไม่เตือน เข้าใจนะ เข้าใจตรงกันนะ โอ้โห พี่ดูนะโอ้โห นะครับ ถ้าใคร ติดด้วยนะ นะถ้าเกิดใครชอบแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดส่งหัวใจให้ผมด้วยนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทซ่อมฟรีอีกสองปีสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการทั่วประเทศไทยฟรีค่าแรงค่าอะไหล่สองปีเต็มและไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานครถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปแต่ถ้าโดนใจโอนจองมาจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนอกสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดไม่เก็บแวตจอง สองหมื่น เราจำหน่ายรถเก๋งกว่าร้อยคันเก๋งผ่อนเริ่มต้น สี่พัน กระบะผ่อนเริ่มต้น หกพัน เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ